คือเปล่าคือหิวคือจังไง
อืม
ยุ่งหลาย
สับสับ
อืม
อืม ไม่มีกั้งเลย
อืม
ระวัง
กรอบดีครับ จำก็ได้แล้วพี่น้องนะ คุยก็ดีครับอืมตอนนี้ครับ
มันหลายคุยเอาเลย
อืม
ลองกินพริกด้วย
ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนครับวันนี้อยู่กับช่องครัวคุณตั๋วกับเฮาสามคนอีกแล้วครับพี่น้องครับวันนี้สิพาพี่น้องมากินเมนูนะครับคิดอยากมาโดนแต่พอท่านได้เห็นพี่น้องเป็นป่นแห้งเด้อพี่น้อง ป่นปลาหยังเมตุเกะ
ปลา
ป่นปลาซาบะ
ซาบะ
ซาบะพี่น้องไปมาประเทศญี่ปุ่นมาจากบางหนึ่งครับโอ้ยุ่งกับหลายเด้อพี่น้องนะขอไปครับ ไปประเทศญี่ปุ่นมาได้ปลาซาบะมาครับมาป่นสู่พี่สู่น้องกินครับกับ
ป่นบ่เผ็ด
ได้ไข่ด้วย
ผักเต็มสวน
ไข่ต้ม
อ่ะเรียบร้อยก็ได้ไข่ต้มเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ข้าวเหนียว
อู้ผัก
ยุ่งหลาย
ถั่วผู้เอาพี่น้องหลายครับครับมากินข้าวกับผักกันแล้วกันมื้อนี้ครับกินป่นแห้งครับน้ำก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ
บักเสกอ่อนได้มัน ได้บักเขือคืนแต่ลืมเม็ดสิกินจังได๋
กัดกลุ่มเลย
ยุ่งกัดหน้าผาก
เอาบ่
เลือด
เอาบ่อุ้ย
แบบใหญ่
มาพี่น้องมานะครับฝากกินมื้อนี้เขามาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ในป่าพี่น้อง ป่านต้น
แสงกำลังดีเลย
อืม
อืม จับ
อืมแบบปนแซ่บมา
อยู่ใจหอมม่วงครับพี่น้อง
แบบ
พอพู
อืม
อืม ยุ่งกันแล้ว
ต่อไปเดี๋ยวสิมากินแถวนี้พี่น้อง
จับ
อืม
พักหลาย
คุยเอาได้พี่น้องนะ
ไข่ต้มเด้อ อื
กินคือเปล่าคือหิวคือจังไง
ม
อืม
ยุ่งหลาย เราต้องทำเวลา
อืม ชอบพี่น้อง
มักมัก
มัก
อืม
ลุกกลางเลยลูก
ผักหลาย
อืม อยู่บ้านบางมันครับขอปลามียุงนะ
อืม สับสับ
อืม
อืม
หืมจับไปเลยบอก จับปน
แบบนี้
ไม่เป็นหรอก
อืม
ทำไมแบบ
น้ำใหม่เสริมครับ
น้ำมันส้ม
เสริมน้ำใหม่
ตบมือวัด
อืม
มึงเอาการบ้านมาส่ง
อื
จับปะ
ม
อืม
จับ
จับก็เสมอเนาะ
จับมือ
อืม
ไม่มีกั้งเลย
อืม
ระวังนะ หอมแดงเนี่ยจะป่วยด้วย
ของเราทำดีแล้วครับ
ข้าวเหนียว ตรงนี้ก็มีข้าวเหนียวนะคะเป็นก้อน
ย่านพี่น้องมาถึง
อยากบักเขือคืนด้วย
มะเขือครับขอบกรอบ อืมกรอบตัวเนี้ย กรอบดีครับ จำก็ได้แล้วพี่น้องนะ คุยก็ดีครับอืมตอนนี้พี่น้อง
มันหลายคุยเอาเลย
อืม
ลองกินพริกด้วยมันเผ็ด
ไม่เผ็ดหรอกพริกขั่ว
คั่ว
อืม อืม เมนูพิเศษดีไหม
แบบ
แซ่บพอ
ปลาซาบะเราบ่เคยอั่น
ปลาซาบะบ่เคยบ่เคยเอามาป่นพี่น้อง
บ่เคยป่นเนาะ
มาป่น
อืม
ก็อร่อยเหมือนกันนะ
เราทำแต่ไอ
ย่าง
เราทำแต่ปิ้ง
ปิ้งต้ม
ปิ้ง
กับต้มพี่น้อง
ต้ม
ฟังมือแล้วพี่น้องอืมจับ
ทุกปลาเอามา
อืม
ทำป่นมันก็ รสชาติก็เหมือนกันค่ะ
แซ่บไหมคะ
แซ่บค่ะ
กินผักด้วยนะคะ
ไม่มีอันไหนที่หนูกินเลย
แครอทไงคะ
ผักกระถินครับ
คืออร่อย
แตงกวา
กระเทียมอ่อนพี่น้อง
อร่อย ไหนแตงกวา
<laughs> ตบยุง
อ่าตบยุง
ไหนแตงกวา
อันนี้พันเลยพี่น้อง อ
อืมผักลวกนี่อย่าลืมกิน
ืม อืม
ปลาอร่อยมาก
ทำไม
อืม
อืม
หนังว่อน
ยังนำมาอยู่ อืม โอ้ย
บวบ
โหดด้วย
หวด
ลวกผักกันนิดพี่น้อง อืม อืม
ก็แตกต่างไปอีกแบบ
อยากตังแบบนั้น มันเข้ากับป่นเหรอ
ใช่ มันเปรี้ยวมาก
ไม่สามารถเอา
เปรี้ยว
เบิ้งเก็บผัก เก็บหัวหยาม
เสียงพอดีนะอีมองนี่พี่น้อง
เสียงดิ แดดก็
มันมืดไปไหนบ่นั่นไปไหนพอดีไปเยอะ
อืม
แดดกำลังสิอ่ะ เบิด
ผักอะไรอ่ะ ผักอะไร
ถั่วพูอร่อยเหมือนถั่ว
ถั่วพู อืมผมอ่ะ
ไม่สมเลย
อืม
ใครต้มให้เล็กหน่อย นี่หน่อยกินปน
กรอบๆครับพี่น้องผักถั่วผู้อ่อนกำลังพอกินครับยังมีสองข้าง
ถั่วพูอ่อน
กำลังจะใส่ปุ่นครับ
ถั่วพู
ไปได้หลาย
อืม
ใส่ต้มน้ำมัน
อ้าว
บี้เห็นไหมพ่อ
อืม
บี้น้ำมันเห็นนะ
น้องน้ำมันเสื่อมครับ
น้ำมันส้ม
มีกับกรอบ
นี่น้ำมันส้ม
<laughs> กินไปอยู่บ่
น้ำมันส้ม อืมหนูก็ยังหักได้
เก่ง
แต่ไม่หักไม่ได้
มาพี่น้องมา ผมมาทีหลังครับนะแซ่บน้ำกันครับ
ทำไม กินหมดไหมเนี่ย
ยังอยากไปป่นกบหน่อยอ่ะ
อืม อยู่ตลาดมีแต่ปนมีแต่กบใหญ่เนี่ย
ฮะ กบเนี่ยก็คืออะไรอยู่บ่
กบแม่เขียว
ให้เขาเอา ตัดขา
ไม่มีก้างอ่ะ
ไม่ตก
ไม่ตกไม่ตก
มันขึ้นมาแล้วป่ะ
ว่าเป็นหยัง
ขึ้นบ่
อืมกรอบกรอบกรอบพี่น้อง
อืม ยังก่อน อืมขึ้นแบบแกง
อืม
อืม เนี่ย เปล่าว่าแม่นยังเด้
ยุ่ง
หิว
หิว
ทั้งหิวทั้งยุ่ง
บักกระเจี๊ยบครับ
พักเข้าหลายชนิดแห้ง
อืมผักไก่
เป็นต้นมันต้องพักหน่อยเนาะ
สูตรอันนี้ สู้พี่สู้น้องครับ เขาเรียกว่า บักตำลึงลวกบักตำนิน
ตำลึง
อืม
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 เป็นอะไรยุง
พักอีกฐานหนึ่งอยู่ข้างล่างนะพี่น้องนะ ข้างล่างก็มีครับ
จางจาง
อืม
หายแห้ง
อืมเอาตัวกัน
ก็บักเสกอ่อนนี่ค่ะ
หลาย
หืม
หลาย
อืม
เรื่อยๆจ้ะ
อืมครับ แซ่บจนมือตำกันพี่น้อง
อืมเอาพัดลมมา พัดลม
มันไก่ปักไปเดี๋ยววันหลังต้องหาพัดลมยูเอสบี
พัดลมหน่อย
อืมพัดลมหน่อยกันตัวครับ
อืมอิ่มแล้วอ่ะ
อืมจับพี่น้อง
รอแป๊บนึง
คุณเอาเด้อพี่น้องนะ อืม
หิวน้ำอ่ะ หิวน้ำเลยอ่ะ
ไปก่อนนะ
เริ่มมานานมากพี่น้อง
รอสักครู่
รอสักครู่
อิ่มแล้วอ่ะ
ไปก่อนเนาะ
ไม่
ไปน้ำก่อนไป
จะไปบาย
อ๋อ
จะไปบาย
แป๊บนึง
ไปน้ำไม่พอกินก็แม่กินกันไป ลุกไปเอาน้ำแล้วเข้ามาใหม่ไป
มีป่ะนะ
มีข้างบนอ่ะข้างบน
อืมไม่ม
บนบ้านเหรอ
อืมี
ถ้าสิรับงอนงอนบ่
เลี้ยหลายบ่
ลึกสามตัวคืออะไรเต็มโคก
อืม
แซ่บ
อืม
อร่อย
ลวกกำนิ้นพี่น้อง อืม อืม
อืมแมงวัน
เสียงแมงมันโอ้แมงมันเขียวเลยพี่น้องนะ
มันหอมปลาบ่
งานออกมาจากปลา หอมปลาพี่น้อง
ได้แมงวันให้แม่หน่อยเหรอ เออ
ดู
อืด
ดู ดูแมงวัน
อืม
อืม
เอามา
บักแข้งครับ
คำนี้เลย อืม
อืมจับ
น้ำล้างมันก็เสียเข้าตา
อันนี้มันเป็นแจ๊บกล่อง
หืม
มันจะกินแจ๊บกล่องนะ อืมนะ
ผักกุ้ยจัวครับ
อืม
แม่มีชุดสีแดง ตรงนี้ไม่
อืม ไม่ไปกินน้ำเหรอ
ระวังด้วย
อืม
โอ้
นุดูในตาส่อง
ไม่เห็นเลย
เนาะ อืมจับเนาะ
ผักยังก็แซ่บ
พักกันไหมพี่น้องบักเกลือ อืม
แซ่บเสมอ
เอาปุ๋ยมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ดีๆอย่าง
โอ้ยเปลือก
อืม ใส่ฝุ่นใส่ฝุ่น
ประหยัดตัวเออ
มาพี่น้อง ยามพี่น้องคำเมืองเฮือนครับอืมอืมกำลังแซ่บ ผักเลย บักเกลือเริ่ม มากเขียวมั้ง โอ้ยของคำก่อนใหญ่ อืม อืม
อืม เหมือนละ
เมื่อกระแตกพี่น้องเอ้า
ทำยัง
แซ่บเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวบรรยากาศเมื่อหลัง สิมาพาชมบรรยากาศพี่น้องหมู่นี้ก็ได้กินหลายเที่ยเอาพี่น้องเอา เอานั่งดีๆลาพี่ลาน้องเฮากันแล้วลุกแล้ว นั่งดีๆอืม อิ่มแล้วก็ต้องลา มาลำมาลาไปลามาไหว้เพิ่นมานะครับมื้อนี้กับช่องครัวคุณตั๋วได้อพี่น้องเฮาสามคนครับแม่ตุกี้ครูตั๋วกับน้องมีสุขแค่แนวครับ ขอนำอ่าป่นปลาซาบะมาฝากพี่ตอนน้องกับผักหลายๆจังซี่ครับเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิจัดหนักจัดเต็มสี่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อกับฉากงามๆมื้อนี้แหละครับพอกันไหมมื้อหน้ากับเมนูหน้าครับมื้อนี้ครูตั๋วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ